คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียว งวดประจำวันที่ 28 เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆ เม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะ วันที่ 27 ที่ผ่านมาเพื่อนๆคะหลุดนะคะ ไม่มีเลขศูนย์เลยค่ะเพื่อนๆ ต้อมให้วิ่งรูดที่เลขศูนย์นะคะ อันนี้ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านจริงๆนะคะ หลุดนะคะไม่มีเลขศูนย์เลยค่ะ เรามาดูของวันที่ 28 นะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเพื่อนเลข 4 นะคะ มีนะคะเพื่อนๆ 40 นะคะ 41 42 44 46 47 48 ตัวสุดท้ายก็คือ 49 นะคะ ท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะก่อนออกไปนะคะเพื่อนๆต้องฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยทุกวันนะคะลาวสตาร์ทุกวันมีหวยหุ้นหวยมาเลและหวยลาวนะคะ หวยลาวงวดที่ผ่านมาก็เข้า 1881 นะคะเพื่อนๆเข้า 81 เนาะแล้วก็หวยหุ้นวันนี้นะคะเพื่อนๆเข้า 3 ตัวตรงๆนะคะ 050 นะคะเพื่อนๆแล้วก็เข้าตัวกลับของจีนช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปที่ต้อมลงนะคะ เพื่อนๆคะสุดท้ายนี้เนาะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย